สุดอนาถชีวิตค่ะ ทหารเขมรป่วยไข้ป่าตุยเป็นใบไม้ร่วงละ8 นาย คนไทยเดือดลั่นกรรมทำงาน หลังวางกับดักทำร้ายทหารไทย เวรกรรมตามติดทหารเขมรแล้วค่ะหลังจากที่ทหารไทยเราพลาดเหยียบกับดักระเบิดบริเวณเนินช่องบกจนต้องสูญเสียขาไปนั้น วันนี้ก็เพิ่งจะเห็นว่าเวรกรรมมันมีจริง เพราะว่าล่าสุดฝั่งทหารเขมรเริ่มตุยกันเป็นใบไม้ร่วงหายไปทีละคนสองคน เนื่องจากป่วยเป็นไข้ป่าก็ต้องรักษากันตามยถากรรมใช้ชีวิตสุดอนาถค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาเหลียวแล โดยล่าสุดก็มีรายงานว่าทหารเขมรป่วยเป็นไข้ป่าเสียชีวิตแล้ว8 นายซึ่งเพจ Facebook กรุงเทพวันนี้ BKK Today ได้โพสต์ภาพพร้อมบรรยายข้อความเอาไว้ว่า ในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาทหารเขมรเป็นไข้ป่าเสียชีวิตไปแล้ว8 คน และยังคงมีเป็นกันอีกต่อเนื่องเรื่อยๆ สาเหตุก็มาจากไม่มีการเตรียมพร้อมเรื่องวัคซีนการป้องกันและยารักษา ซึ่งทหารส่วนใหญ่ก็เป็นทหารลาดตระเวนเหมือนกันกับฝั่งบ้านเราค่ะ แต่ฝั่งทหารไทยเนี่ยได้รับกำลังใจสิ่งของข้าวของจำนวนมากจากพี่น้องประชาชนที่ไปเยี่ยม ยากันยุงเราก็มีครบ ยารักษาโรคทุกชนิดที่เป็นยาตามขั้นพื้นฐานคนไทย เอาไปบริจาคให้กับทหารเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหากเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ปวดหัวแมลงกัดยุงกัด ทหารไทยเราปลอดภัยหายห่วงแน่นอนแต่ตัดภาพไปที่ทหารเขมรซึ่งเราก็รู้กันดีว่าสภาพความเป็นอยู่ไม่ค่อยดี บางครั้งก็จะมีคลิปหลุดออกมาในโซเชียลที่เห็นทหารเขมรต้องตักน้ำฝนกินประทังชีวิต กินปูสดๆแมลงในป่า ทหารบางนายเนี่ยก็อนาถมากต้องใส่รองเท้าแตะมารบ อย่างนี้เนี่ยถ้าเดินไปเหยียบอะไรเข้าก็อาจจะติดเชื้อที่เท้าได้เลยทีเดียวค่ะ ถ้ามองในมุมของการดูแลก็เป็นไปได้ค่ะว่ารัฐบาลเขมรไม่ได้ให้ความสำคัญกับทหารแนวหน้าพวกนี้ แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของเวรกรรม คนไทยจำนวนไม่น้อยเลยก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ได้สนับสนุนหรืออยากจะมาสมน้ำหน้าให้ใครต้องเสียชีวิต แต่เพราะเขมรทำกับทหารไทยเราก่อน จึงไม่แปลกหากวันนี้จะได้ยินข่าวนี้ และขอร้องเลยว่าอย่าเข้ามารักษาในโรงพยาบาลไทย เพราะคนเขมรไม่เคยสำนึกบุญคุณของคนไทย มีแต่แว้งกัดอยู่เรื่อยๆ ก็นอนตุยรับสภาพไปละกัน ขณะที่ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทก.ได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการสบทก.ชุดใหญ่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา กรณีที่พลทหารเหยียบกับระเบิดในการลาดตระเวนจากฐานมรกตไปเนิน 481 เป็นพื้นที่ของอธิปไตยไทย ทางการไทยได้จัดหน่วยผู้เชี่ยวชาญด้านกู้กับระเบิดเข้าไปพิสูจน์พบว่าพื้นที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากเส้นปฏิบัติการ 130 เมตร จุดวางทุ่นระเบิดอยู่บนเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทยที่ปฏิบัติตามปกติในการลาดตระเวนตามแนวชายแดน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดวิสัย หลุมระเบิดกว้าง 69 เซนติเมตร ลึก 23 เซนติเมตร พบเศษวัสดุของระเบิด PMN2 และพบอีก 2 จุด จุดแรกอยู่ห่างจากต้นพญาสัตบรรณ 50 เมตร ใกล้คูเลตที่ทหารกัมพูชาเคยขุดไว้ พบอีก 3 ทุ่นระเบิด จุดที่ 2 พบเพิ่ม 5 ทุ่น ห่างจากจุดแรก 100 เมตร รวมทั้งหมด 7 ทุ่นระเบิด ทั้งหมดเป็นระเบิดแบบเดียวกัน สภาพใหม่พร้อมทำงาน ประเทศไทยและกองทัพไทยไม่เคยมีในสารระบบยุทโธปกรณ์ และหลักฐานที่ชัดเจนคือสภาพจุดวางระเบิดไม่มีวัชพืชหรือรากไม้ปกคลุม พบร่องรอยของการขุดวางทุ่นระเบิด อีกทั้ง 20 กรกฎาคมตรวจพบอีก 2 จุดเป็นระเบิดชนิดเดียวกัน ห่างจากจุดเกิดเหตุ 20-30 เซนติเมตร มีการวางเพิ่มเติม มีเป้าหมายเพื่อสังหารบุคคล และละเมิดอนุสัญญาออตตาวา เป็นการลุกลามอธิปไตยไทย ทำให้กองทัพได้ยกระดับมาตรการการปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้น เพื่อเพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวนพื้นที่ และเตรียมความพร้อมสูงขึ้นนอกจากนี้กองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้ออกหนังสือประณามการกระทำดังกล่าวอย่างชัดเจน ซึ่งกองทัพยังมีวาระจะเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารและกองทัพจากประเทศต่างๆมารับฟังคำชี้แจง รัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยฝ่ายกัมพูชา เป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนไทย เป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ใน UN และเป็นการละเมิดพันธกรณีห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลออตตาวาเพื่อรักษาท่าทีและผลประโยชน์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการโดยการประท้วงอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังฝ่ายกัมพูชา เป็นการละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยธรรมรวมถึงการใช้เครื่องสังหารบุคคล ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพ และกระทรวงการต่างประเทศจะเดินตามการอนุสัญญาออตตาวาที่มีความรับผิดชอบระหว่างประชาคม จะต้องแจ้งการละเมิดอนุสัญญาต่อประธานการประชุม และภาคีอนุสัญญาที่ญี่ปุ่นเป็นประธาน เพื่อให้กัมพูชารับผิดชอบค่ะ